ก่ายจิ้นให้กินนอก่ายนอให้ซื้อผักกาดมาแกงเนอะครับไหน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 คนมักผักกาดมารวมตัวกันตรงนี้เร็วส่วนผมจะหนีไปตรงปูน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าฮิวมาครับมาครับมาครับแกงผักกาดใส่กบครับผมอันนี้ก็เป็นกบกาดนะครับกบเผาเรียบร้อยเนาะผมก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็กกเป็นตินเป็นตอนครับอันนี้ก็เป็นขาอุ้ยของกบเนาะของโปรดผักกาดนะครับนี่ยาวขนาดมาดูเป็นซอกเป็นหวาดังเตาถ่านเกียมทาละไว้เรียบร้อยมาครับขอสุมาเต่าโลเฮียจักโบกเนาะน้ำสมุนไพรครับเด็ดผักกาดกันก่อนเลยเนาะผักกาดก็เอาไปล่างไปสวยไว้เรียบร้อยครับบะทาซอยเตอะนะครับเดี๋ยวเราไปตบบิดตบบิดตอนแกงปุ้นนะแกงผักกาดใส่กบวันนี้คกกับสากบะทาได้ใจครับผมจะใจนี่เลยครับพริกลาบเอาอย่างมากินแรงนะครับเนาะพริกลาบเอาอย่างมากินแรงนอกจากเนี่ยลาบเนี่ยซาเนี่ยรูบ้านเฮาแล้วนะยำกบยำไก่ได้หมดนะครับเนอะวันนี้ผมมาเนี่ยเป็นเมนูแกงผักกาดใส่กบอย่างคือคุ้มๆอย่างอีสองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทก็จะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบบาทเนาะสนใจสั่งซื้อตักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลยครับมาครับมาเอาสูตรผมเนอะใส่น้ำป่าห้าสำเร็จรูปลงไปถ้าเอาอาบะมักป่าห้าใจเป็นกะปิแตนใดเนอะครับกำลังก็ใส่พริกลาบลงไปเลยครับบ่ถ้าใส่นักนะครับเนอะพอละน้ำแกงเดือดแหมรอบละกำนั้นเดี๋ยวก็จะใส่กบเนาะกบที่เฮาเก็บไว้เอาใส่ลงไปเลยบ่ทาก้นเนอะเดี๋ยวกบมันจะแหลวครับใส่กบมาสักบืดนะครับเนาะกำนั้นผมก็จะใส่ผักกาดเลยครับผักกาดผมก็จะใจวิธีการตบบิดตบบิดใส่ลงไปเลยครับตบบิดตบบิดนี่ตบแล้วก็บิดใส่ลงไปอย่างอีเลยครับอุ๊ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ยุงนี่ยุง <laughs> ตบบิดตบบิดอย่างอีถามว่ามันจะเละก็บ่เละนะครับเนาะเพราะว่าในผักกาดอ่ะมีเส้นใยอยู่นะครับเนาะเขาตบเยี่ยมจะให้นุ่มขึ้นครับกินล้ำขึ้นเนาะมาบะท่าแกงเหมือนหมอกผักกาดสลบสไลเนาะใส่ชูรสนิดหน่อยปออันนี้จะใส่ก็ได้หรือว่าบ่ใส่ก็ได้นะครับผงปรุงรสเนาะสักหน่อยเนาะเพิ่มความหนัวอ่ะจิ้มรสเอาจนถูกอกถูกใจถ้ามีผักจีเอาผักจีมาใส่ตัวเนื้อแต่ว่าภรรยาผมมามากครับวันนี้ผมใส่กับหอมป้อมบอละต้นหอมผมมีเนาะหอมป้อมก็บิดหยาบๆใส่ลงไปเลยกรูเอาละเนอะขนาดหอมป้อมยังตบบิดเลยครับ <laughs> เอาละเนอะเต้าอีกก็สุดยอดแล้วครับเนาะขาอุยเน้นๆดู มาครับมาครับมาครับมาจิ้มแกงผักกาดใส่กบสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงด้วยกันครับอืมอืมน้ำแกงไล่กาดเหมาะเห็นแล้วแล้วนี่นอกจากลาบซ่าแล้วก็แกงผักกาดด้วยนะครับเนาะติดไหนต้องได้กินเตือนะครับเนาะ <laughs> เหมาะอืมนี่ใส่กบครับ หวานขนาดกบกบหน้านี่มันจะเริ่มไข่นะครับเนาะคือล่ามเออเพชรอะไรเหรอแกงผักกาดเอาเอาว่านอกจากใส่กบใส่ไก่แกงผักกาดใส่อย่างล้ำครับสำหรับผมนะมักแกงใส่กบเนอะเหมาะตับกบตับกบเหมาะอืมเจ้าเมียจอนเออเพ่ครับ <laughs> อ่าไม่อยากจะบอกว่านะครับแกงผักกาดใส่กบวันนี้ใจพริกลาบไม่อย่างมากินแรงแกงนะล้ำคือขาอุ้ย อืม ยอด ใครจะไปเจอนะครับเนาะ พริกลาบก็ไม่อยากเป็นแกงผักกาดได้นะครับเนาะ นอกจากนั้นก็เอาไปแกงอ่อมแกงแค่ก็ได้เนอะ พริกลาบไม่อย่างเอาอย่างมากินแรงมาถึงคือ อืม อืมเนาะ เหมาะ ผักกาดใหม่ๆนะครับเนาะ หวานดีครับดู อืม ลำครับเอา โอ้ยเผ็ด อืม อึ่งเอ้ยกบเอ้ยนะนี่เนาะ แมงมันเอ้ยครับ มาแกงล้ำแต่ แต่ว่าก็ยังมาป้น ผักกาดนะครับเนาะ <laughs> ของมันมาก มุนขามครับเนี่ย เหมาะ สุดยอดครับ แกงผักกาดใส่ กบใส่พริกลาบไม่อย่างมันแรงมันตึงคือ คำคำคำ ล้ำแก ดอก อืม สุดยอด เหมาะ